สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ครัวไทยจะมายำลูกหว้า กับหมูกรอบนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ สมุนไพรนะคะ วิธีทำนะคะวันนี้ ก็มีลูกหว้า ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็หมูกรอบ ร้อย มิลลิกรัมค่ะ แล้วถั่วลิสงคั่วนะคะ ร้อย มิลลิกรัมนะคะ แครอท ร้อย มิลลิกรัมค่ะ มะเขือเทศ ร้อย มิลลิกรัมนะคะ ตะไคร้ซอยนะคะ สองต้นนะคะ ใบมะกรูดซอย สิบใบนะคะ ข่าหนึ่งแง่งนะคะ กระเทียม สิบกีบนะคะ หัวหอมแดง สามหัวนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่น สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำนะคะ ยำลูกหว้าหมูกรอบเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้หั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข่าหั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมหั่นซอยใส่ลงไปนะคะ หัวหอมหั่นซอยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยำนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนู พริก เอ่อ พริกป่นลงไปเลยนะคะ <coughs> จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ ยำไปประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ใส่ลูกหว้าลงไปเลยนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็แครอทที่หั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หมูกรอบ หมูกรอบจะใส่ทีหลังนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ยำไปก่อนนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบนาทีนะคะ ยำลงไปเลยนะคะ ลูกยำลูกหว้าเพื่อสุขภาพนะคะ ใส่หมูกรอบค่ะ ยำไปสิบนาทีนะคะ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดซอยลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบสมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบสมุนไพรนะคะ ใส่แครอทใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วคั่วลงไปเลยค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบสมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ลูกหว้าเป็นสมุนไพรที่ดีมากค่ะ ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำลูกหว้านะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยำลูกหว้าสมุนไพรหมูกรอบนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ สมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานให้สวยงามเลยค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานให้สวยงามค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ ใส่มะเขือเทศแครอทแล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ ยำลูกหว้านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปีก็จะมีครั้งเดียวนะคะ ลูกหว้านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำยำลูกหว้าหมูกรอบนะคะ สมุนไพรด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ได้ทำยำลูกหว้าเพื่อสุขภาพนะคะ ใส่หมูกรอบด้วยค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ